พุทธศาสนสุภาษิต เรื่อง วิริเยนะ ทุกฺขมจฺเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร วิริเยนะ ทุกฺขมจฺเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้น้องๆได้ฟังกันอีกนะคะ เอ น้องๆสงสัยหรือเปล่าเอ่ยว่าคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนั้นหมายความว่าอะไร ถ้ายังสงสัยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่มีตัวอย่างมาให้น้องๆดูค่ะ ไปติดตามกันเลยนะคะ
โอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย เฮ้ย ฉันง่วงจะแย่อยู่แล้ว ในห้องเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรให้เล่นสนุกสนุกบ้างเลย เฮ้ย เบื่อ
เฮ้ยโน นายไม่ต้องเบื่อหรอก ฉันมีของดีให้นายดู นี่ไง เกมมันรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ฮ่าฮ่านายสนใจไหม
ฮ่า ยอดไปเลย นายมีเกมรุ่นใหม่ล่าสุดเหรอ นะ ขอลองดูหน่อยสิ โอ้โห แจ๋ว ฉันขอเล่นหน่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย
เฮ้ยไม่ไหวเลยนะคะ ดูสิคะน้องๆ น้องโนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย น้องโนแอบเล่นเกมในขณะที่คุณครูกำลังสอนหนังสืออยู่แท้ๆ อย่างเนี้ยพอถึงเวลาสอบเดี๋ยวก็ตกหรอก ไม่เหมือนน้องนิ้งเลยนะคะ ดูสิคะ น้องนิ้งเป็นเด็กขยัน ตั้งใจเรียนหนังสือ อย่างเนี้ยต้องสอบได้แน่ๆเลย เอ ชักสงสัยแล้วสิว่าที่บ้านของน้องโนและน้องนิ้งเขาทำอะไรกัน โอ้โห น้องนิ้งกลับไปบ้านก็ไปช่วยคุณแม่ทำงาน จากนั้นก็มาทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียนที่เรียนมา แล้วก็อ่านทำความเข้าใจก่อนที่คุณครูจะสอนในวันพรุ่งนี้อีกด้วย น่ารักจริงๆเลยค่ะ ส่วนน้องโนล่ะ อ้าว ทำไมยังเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่อีก งานบ้านก็ไม่ยอมช่วยคุณแม่ทำ มิหนำซ้ำ การบ้านก็ไม่ยอมทำอีก แล้วอย่างเนี้ยจะสอบผ่านไหมเนี่ย
ตกหมดทุกวิชาเลย ต้องโดนแม่ดุแน่ๆเลย
เห็นไหมล่ะคะ ผลของการไม่ขยันเรียน มีแต่เล่นเกมไม่สนใจทำการบ้าน น้องโนก็เลยต้องมาเสียใจ เพราะสอบตก แต่น้องนิ้งสิคะ น้องนิ้งภาคเพียรขยันเรียนหนังสือเรื่อยมา พอผลสอบออกมาจึงผ่านหมด ได้เป็นที่หนึ่งของห้องอีกด้วย น่าชื่นชมจริงๆนะคะ น้องๆเห็นตัวอย่างของน้องนิ้งแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของคนที่มีความเพียร ขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือ ผลสุดท้ายก็มีความสุข ไม่ต้องมาเศร้าโศกเสียใจเหมือนน้องโนที่ไม่ขยันหมั่นเพียร น้องๆอยากเป็นเหมือนน้องนิ้งหรือเปล่าคะ ถ้าอยากเรียนหนังสือได้คะแนนดีแล้วก็ต้องขยันเรียนนะคะ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า วิริเยนะ ทุกฺขมจฺเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้ เพราะความเพียร